Please listen carefully.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
เทียนตลอด
That's okay.
เออ
Happy birthday.
ตอนนี้ลมมันอย่างนี้
โอ้ยสวยสวยสวย Happy birthday again.
เอาอันเดียวก็ได้
พี่พายค่ะมียิ้มมาดิ
อ่ะ
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ฮูฮู
อธิษฐานก่อน ขอให้ฟ้าและน้องๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่ความสุขเนาะ
ลูกด้วยลูกด้วย
ฮู
Happy birthday ลูกขอให้มีแต่ความสุขเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งเติบโตลูกโอเค
เฮ้ยคือมันน่ารักมากเลย เย้ เออลองคิดก่อนนะ เออเราจะทำอะไร ขำถ้าเราหิว วันเกิดใคร พี่ใบมาทางแสงนะคะ นี่คือเจ้าของวันเกิดของเรา
เอาถ่ายแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ชอบก็ชอบแบบนี้
ไม่รู้จริง
โอ้
ๆหน้าสดมากเลยอ่ะ
จะบอกทำไม
สู้แกไม่ได้ไงมันไม่มันไม่แจ้งอ่ะ
แน่นอน
รอป่าน อันนี้คือเค้กอะไร อันนี้คือแบบ inspiration จากอะไร
จากพี่ไผ่
ทำไมอ่ะ
ก็แบบมีความวินเทจดอกไม้ดอกไม้อ่ะป่านป่านผู้มาช่วยบอก inspiration นะคะของเค้ก
เออทำไมถึงเป็นลายเนี้ย
อันนี้หน่อย
ก็คือจริงๆอันเนี้ยก็ต้อง
มานี่
เร็วๆ
เฮ้ยแต่แบบมันน่ารัก มันเหมือนแบบเค้กเกาหลีอ่ะ
อืม
นะ
ก็ก็คนทำเป็น คนเกาหลี
That's okay.
ไอ
So
ชื่ออะไรคะ
ยัง
ไอ
yeah.
อันยอง
อันโดเลยพี่ใบอัน
อันยอง
ป้ามาทาง
ยอง
ไม่ไม่คือแบบว่า
นี้ดิป้ามาทางนี้หน่อย
ก็คือเค้กนี้นะคะ
ค่ะ
เราได้ inspiration มาจาก
อ่าบอก
บรรดาสวนดอกไม้และพันธุ์พืชต่างๆคือเราต้องการโทนสีที่เราเลือกใช้ค่ะ จะเป็นโทนสีที่ค่อนข้างสว่าง เช่นอ่าซูมค่ะ สีฟ้า สีม่วง สีเหลือง สีชมพูเพราะเราต้องการสื่อถึงปีที่สดใสที่กำลังจะเข้ามาใน
สาธุ
ช่วงวัย
วัยเท่าไหร่
นี้นะคะ
วัยสิบหก
วัยสิบหก สิบหกอีกครั้งนะคะ
เย้
อ่าเอ่อ inspiration เทียนสามเทียนสามแท่งค่ะ มาจากคนนี้ค่ะ
อ๋อ ถ้าเทียนสามแท่งนี้นะคะ มาจาก เรียวไหวสายป่านแล้วก็ชาติชาย
เฮ้ย
แต่ก็คุณชาติชาย
เอาดี
ไม่ฉันนึกว่าอะไรรู้ป่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เอาเขาเหมาะกับแกดี
เย้ขอบคุณนะคะอวยพรหน่อยดิ
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็มีความสุขถ้าคือ
อ้าวสายป่าน โทษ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 
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะเย้
เย้
นะคะ
ก็ขอให้ มีแต่ความสุข ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนา แล้วก็ขอให้ไม่ว่าอะไรเข้ามาก็ขอให้ get through it.
ว้าวเย้
Yeah, get through it. วันละคำภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ get through it.